สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Garage ที่นี่เราพาเพื่อนๆไปดูรถยนต์สุดโหดยานพาหนะล้ำอนาคตและเครื่องจักรที่แรงที่สุดในโลก ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะของแรงๆแบบนี้เราจะจัดเต็มทุกสัปดาห์ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเห็นรถถังที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ แต่จริงๆแล้วมันกำลังวิ่งอยู่บนถนนในกรุงเทพมหานคร ใช่ครับนั่นคือความรู้สึกของ 2026 Thailand Missile Panzer IV มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรธรรมดา แต่มันคือการแสดงพลังแบบดิบๆผสมกับวิศวกรรมล้ำสมัย และตอนนี้มันกลายเป็นกระแสไปทั่วโลกแล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าอะไรที่ทำให้สัตว์ร้ายคันนี้พิเศษ ทำไมคนถึงคลั่งไคล้มันและที่สำคัญมันมีราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากเอามาจอดในโรงรถตัวเอง บอกเลยว่าที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้มันไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยเห็นมาก่อนแน่นอน Thailand Missile Panzer IV คือยานเกราะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อทั้งการทหารและนักสะสมสายโหด มันถูกสร้างขึ้นจากความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยและเยอรมัน รูปลักษณ์ของมันดุดันด้วยสีดำด้าน โปรไฟล์เตี้ยและป้อมปืนอากาศพลศาสตร์ที่ซ่อนเทคโนโลยีมิสไซล์ล่าสุดเอาไว้ คิดซะว่ามันคือรถถังพันเซอร์ที่ถูกสร้างใหม่ให้ทันสมัยในศตวรรษที่ 21 แต่ทั้งโฉบเฉี่ยวและฉลาดขึ้นเครื่องยนต์ไฮบริด twin turbo ให้พละกำลัง 1,600 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนใช่ครับฟังไม่ผิดมันไม่ใช่รถถังอืดๆแบบเดิมแต่มันคือสัตว์ร้ายความเร็วสูง ระบบมิสไซล์ของ Panzer IV สามารถล็อกเป้าหมายได้ไกลถึง 50 กิโลเมตร แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเหมาะสำหรับทหารเท่านั้น ต้องบอกเลยว่ามีรุ่นสำหรับพลเรือนด้วย ซึ่งแทนที่จะใส่มิสไซล์จะเปลี่ยนเป็นระบบปล่อยโดรนและเครื่องเสียงระดับ high-end สำหรับคนที่อยากได้ความดุดันแต่ไม่อยากละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนรถซูเปอร์คาร์มากกว่ายานเกราะ มีเบาะหนังเย็บมือสุดหรูหน้าจอโฮโลแกรมแสดงผลแบบ Head Up ระบบขับขี่อัจฉริยะด้วย AI และระบบรักษาความปลอดภัยด้วยการสแกนชีวมิติ กระจกซันรูฟแบบกันกระสุนสามารถทนต่อกระสุนขนาดใหญ่ได้ แต่ก็ยังให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้ขณะขับขี่ พูดถึงราคาแล้วต้องบอกเลยว่าบ้าพลังสุดๆ รุ่นพื้นฐานของ 2026 Thailand Missile Panzer IV เริ่มต้นที่ 6 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 210 ล้านบาทไทย แต่ถ้าคุณอยากได้รุ่น Military Grade ที่เป็นเวอร์ชันทหารจริงๆ ราคาพุ่งไปที่ 9 ล้านเหรียญหรือประมาณ 315 ล้านบาท และยังไม่รวมตัวเลือกปรับแต่งสุดหรู เช่นห้องโดยสารบุทองคำหรือสีตัวถังแบบล่องหนด้วยเทคโนโลยี stealth ที่ทำให้ยิ่งโหดขึ้นไปอีกมีข่าวลือว่ามหาเศรษฐีในไทยบางรายวางเงินจองแล้ว และพร้อมจ่าย 2 เท่าเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของคนแรก แล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนี้หนึ่งคือวัสดุที่ใช้มันล้ำหน้ามาก เช่นเกราะกราฟีนเสริมความแข็งแกร่ง และระบบพรางตัว Active Camouflage ที่สามารถเปลี่ยนสีให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม 2 คือเทคโนโลยีภายในล้ำหน้ากว่าทุกอย่างในตลาด คุณเหมือนได้ป้อมปราการติดล้อที่วิ่งเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์และ 3 คือความหายากผลิตทั่วโลกแค่ 100 คัน และมีโควตาให้ไทยเพียง 10 คันเท่านั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่หายากที่สุดในโลก บนถนน Panzer IV ให้ความรู้สึกคล่องตัวอย่างเหลือเชื่อ ด้วยระบบกันสะเทือน Adaptive Suspension และพวงมาลัย4ล้อคุณสามารถเลี้ยวโค้งแคบได้อย่างมั่นใจแม้ตัวรถจะใหญ่โต นอกจากนี้ยังมีโหมดขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพื่อลดเสียง เหมาะสำหรับการเข้าสู่พื้นที่แบบเงียบๆ หรือขับเล่นโดยไม่ให้ผู้คนแตกตื่น แต่ถ้าคุณอยากให้ทุกสายตามองแน่นอนว่าพวกเขาจะมองแน่ เวอร์ชั่นติดอาวุธมาพร้อมกับช่องเก็บ missile ที่ซ่อนอยู่ เมื่อไม่ใช้งานตัวรถจะดูเรียบหรูเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่แต่เมื่อกดปุ่มช่องเก็บ missile จะเลื่อนออกมาอย่างดุดัน สำหรับเวอร์ชันพลเรือนจะเปลี่ยนเป็นระบบปล่อยโดรนสำหรับการสำรวจหรือส่งของแทน นี่ไม่ใช่แค่ของเล่นสำหรับคนรวย แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางวิศวกรรม ความร่วมมือระหว่างนวัตกรรมไทยกับความแม่นยำของเยอรมันทำให้มันทั้งทรงพลังและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เครื่องยนต์ไฮบริดปล่อยคาร์บอนน้อยกว่ารถถังทั่วไปหลายเท่า นี่อาจเป็นการเปิดตลาดใหม่สำหรับยานพาหนะเกราะสุดหรูสำหรับลูกค้าระดับ ultra high net worth คำถามคือถ้าคุณมีเงิน 210 ล้านบาทคุณจะซื้อไหมหลายคนตอบว่าใช่เพราะความมหายากและความโหดที่ไม่เหมือนใคร ลองจินตนาการว่าคุณขับ Panzer IV เข้างานรวมรถในกรุงเทพมหานครคุณจะกลายเป็นตำนานทันที 2026 Thailand Missile Panzer IV ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือประสบการณ์ทุก detail จากเกราะไปจนถึง cockpit สุดล้ำคือ next level ถึงราคาจะทำให้คนส่วนใหญ่เอื้อมไม่ถึง แต่มันไม่หยุดให้เราฝันหรืออย่างน้อยก็มาส่องผ่านคลิปแบบนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Car Garage เพราะสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูเครื่องจักรบ้าพลังอีกคันที่คุณจะไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ขีดขีดขีด แบบนี้เหมาะกับสไตล์ Auto Car Garage ใช่ไหมครับ ให้ผมทำเวอร์ชั่นเสียง Voice Over Ready ด้วยจังหวะเร็วกระชับไหมครับ หรือจะให้ทำสคริปต์แบบแบ่งเป็นฉากสำหรับใส่วิดีโอด้วย คุณอยากให้ผมทำไทยบวก English Subtitle ในตัวสำหรับคนดูต่างชาติด้วยไหมครับ